สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคลิปวิดีโอนะคะ ที่จะแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The Geometer Sketchpad นะคะ ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะลองนำสิ่งที่เราได้เคยศึกษากันไปในคลิปก่อนๆนะคะ ก็คือเรื่องของการสร้างข้อความตามเงื่อนไขนะคะ มาสร้างสื่อการเรียนการสอนง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะ วิธีการสร้างจะเป็นอย่างไร เราติดตามรับชมได้จากคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะสร้างค่าพารามิเตอร์ขึ้นมาสองค่านะคะ ไปที่เมนูจำนวนเลือกพารามิเตอร์ใหม่นะคะ ก็ตั้งชื่อเป็น ที หนึ่ง นะคะ value เป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ตามนี้นะคะ กดตกลงนะคะ จากนั้นสร้างค่าพารามิเตอร์อีกหนึ่งค่านะคะ ให้ชื่อว่า ที สอง มีค่าเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการเคลื่อนไหวเจ้าสองค่านี้นะคะ ก็คลิกที่ ที หนึ่ง ที สอง นะคะ ไปที่เมนูแก้ไขนะคะ เลือกการเคลื่อนไหวนะคะ เราจะเคลื่อนไหวนะคะ ค่าทั้งสองค่านี้แบบสุ่มนะคะ แบบสุ่ม โดเมนเริ่มต้นนะคะ ก็คือค่าที่เราต้องการเริ่มต้นกับสิ้นสุดอันนี้กำหนดตามชอบใจนะคะ เพื่อไม่ให้เยอะไปในขอกำหนดตั้งแต่ลบยี่สิบจนถึงยี่สิบนะคะ ก็คือตัวนี้ก็เป็นลบยี่สิบจุดเก้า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 นะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็น ยี่สิบจุดเก้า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  นะคะ ค่า ที สอง ก็เช่นเดียวกันนะคะ กำหนดแบบสุ่มนะคะ กำหนดค่าเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือลบยี่สิบจุดเก้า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  แล้วก็ถึง ยี่สิบจุดเก้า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  นะคะ จากนั้นถ้าเราลองเคลื่อนไหวนะคะ นะคะ ถ้าเราลองเคลื่อนไหวค่าพวกนี้นะคะ ถ้าเรากดค้างไว้มันก็จะเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะคะ เรากดหยุดมันก็จะหยุดนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการ จะเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะคะ เวลาเราสร้างค่าพารามิเตอร์ให้มันเคลื่อนไหวเนี่ย มันจะเคลื่อนไหวในลักษณะที่เป็นทศนิยมนะคะ เพราะนั้นเราจะปรับเจ้าสองค่านี้ให้เป็นจำนวนเต็มนะคะ โดยการไปที่เมนูจำนวนนะคะ เลือกคำนวณนะคะ สิ่งที่เราจะคำนวณก็คือเราจะใช้ฟังก์ชัน trunc นะคะ ในการปัดทศนิยมทิ้งนะคะ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเมื่อกี้นี้ เราถึงกำหนดค่าเริ่มต้นเป็นลบ ยี่สิบจุดเก้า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  นะคะ เพราะเราต้องการให้ค่าของเขาเนี่ยเริ่มต้นเป็นลบ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบ นะคะงั้นเราก็กดทาง ที หนึ่ง นะคะ แล้วก็คำนวณนะคะ ทาง ที สอง นะคะ จากนั้นเราจะเปลี่ยนค่าการคำนวณสองค่านี้เป็นค่า a กับ b นะคะ ก็คลิกขวาเลือก property นะคะ ไปที่ value นะคะ ตั้งชื่อนี้ว่าเป็นค่า a นะคะ ขอค่าเป็นจำนวนเต็มนะคะ ในการแสดงผล ส่วนค่าที่สองก็เช่นเดียวกันนะคะ ทาง ที สอง ก็ตั้งชื่อว่าเป็นค่า b นะคะ ส่วนค่าของเขาก็ขอให้แสดงเป็นจำนวนเต็มนะคะ เพราะนั้นตอนนี้เราได้ a กับ b ออกมาเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการคำนวณ a ลบ b นะคะ ก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณนะคะ คำนวณ a ลบ b ออกมานะคะ ถ้าเราได้ a ลบ b นะคะ ออกมามีค่ามากกว่า ศูนย์ ก็แสดงว่า a มากกว่า b ถูกไหมคะ ถ้าเท่ากับ ศูนย์ ก็แสดงว่า a กับ b เท่ากัน แต่ถ้าคำนวณออกมาติดลบ ก็แสดงว่า a น้อยกว่า b เหมือนที่เราเคยศึกษากันไปก่อนหน้านะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการจัดวางโจทย์นะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยจะชอบใช้เส้นตรง หรือส่วนของเส้นตรงเนี่ยเข้ามาช่วยในการวางแนวนะคะ เพราะฉะนั้นคลิกนะคะ เครื่องมือสร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรง ถ้าอยากให้เส้นตรงอยู่ในแนวระดับก็กดชิปนะคะจากนั้นนะคะทำการลงจุดนะคะบนส่วนของเส้นตรงนี้ สาม จุดด้วยกันนะคะ สาม จุดนะคะ จุดแรกตรงนี้นะคะ จะนำมารวมกับค่า a ก็คลิกที่ค่า a แล้วก็เลือกจุดนี้นะคะ ไปที่เมนูแก้ไขกดชิปแล้วก็เลือก Merge Text to Point นะคะ รวมข้อความกับจุดนะคะ แล้วก็ปรับขนาดตามต้องการเลยนะคะ ในที่นี้ขอตัวใหญ่นิดหนึ่งอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราก็จะนำไปรวมกับค่า b นะคะ ก็คลิกจุด คลิกค่า b นะคะ ไปที่เมนูแก้ไขนะคะ กดชิปค้างไว้ แล้วก็รวมข้อความกับจุดนะคะ ปรับขนาดตามชอบใจเช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะสร้างวงกลมล้อมรอบจุดนี้นะคะ เราก็สร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้น นะคะ แล้วก็คลิกเลือกจุดกับส่วนของเส้นตรงนั้นนะคะ ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลมนะคะ แล้วก็ปรับขนาดวงกลมตามต้องการ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะทำการซ่อนสิ่งเหล่านี้ไปก่อนนะคะ ถ้าอยากจะเก็บการสร้างนี้ไว้ใช้ในครั้งต่อไปนะคะ หรือว่าเผื่อจะแก้ไขเราก็ใช้วิธีการทำปุ่มซ่อนแสดงนะคะ อ่า โอเค ได้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการคำนวณนะคะว่าตอนนี้ค่า A กับค่า B เนี่ยค่าไหนมันมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันนะคะ เราก็จะใช้เรื่องของการแสดงข้อความตามเงื่อนไขที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้ในการที่จะมาสร้างฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันแรกที่จะสร้างนะคะ ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณนะคะ อันแรกที่จะสร้างก็คือหนึ่งเซนติเมตรนะคะ หารด้วย square root นะคะ signum ลบค่า a ลบ b อ่านี่นะคะ ค่านี้จะมีค่าเป็นหนึ่งเซนติเมตร ถ้าค่า a มันน้อยกว่าค่า b นะคะ ถ้าค่า a น้อยกว่าค่า b ตัวนี้จะมีค่าเป็นหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เพื่อเพื่อกัน เดี๋ยวเราลืมนะคะ เราเขียนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เครื่องหมาย น้อยกว่านะ เครื่องหมายเท่ากับนะ แล้วก็เครื่องหมายมากกว่า โอเคนะอันนี้นะคะ อันนี้จะใช้แสดงการที่ A นั้นน้อยกว่า B นะคะอ่ะทีนี้มาดูเท่ากับบ้างนะคะ เราก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณนะคะ คำนวณอะไร คำนวณหนึ่งเซนติเมตร หารด้วย เปิดวงเล็บ หนึ่ง ลบ signum absolute value A ลบ B นะคะ อันนี้นะคะจะใช้นะคะจะใช้ในกรณีที่ถ้า A กับ B มันเท่ากันนะคะ ถ้าใครยังงงๆว่าตรงนี้มาได้ยังไงก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านะคะ ถ้าใครยังไม่เคยศึกษาเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะคะสำหรับคลิปก่อนหน้านี้ไว้ให้ที่ใต้คำอธิบายคลิปนี้นะคะเพื่อจะกลับไปศึกษาเพื่อให้เข้าใจว่าทำไมถึงใช้ฟังก์ชันเหล่านี้นะคะ จากนั้นนะคะถ้าเป็นมากกว่าเราก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณนะคะคำนวณอะไรคำนวณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ หารด้วยนะคะ square root signum a ลบ b นะคะ อันนี้จะแสดงในกรณีที่ a นั้นมากกว่า b นะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เราจะลงจุดอิสระสามจุด เพื่อให้ง่ายนะคะ ขออนุญาตตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อนิดหนึ่งนะคะ สามจุดนี้ ก็คลิกเลือกลำดับเลยนะคะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม ไปที่เมนูการแสดงผลเนี่ยนะคะ แล้วก็เลือก Label Point นะคะ เริ่มจุดแรกก็คือ A อันนี้จะเป็นการตั้งชื่อแบบซีรีส์โดยการเริ่มจุดแรกเป็น A แล้วเขาก็จะเรียงให้เราตามลำดับ A B C แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ จุด A ให้นำมารวมกับเครื่องหมายน้อยกว่า ก็คลิกจุด A กับเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ไปที่เมนูแก้ไขนะคะ กด Shift เลือกรวมข้อความกับจุดนะคะ ส่วนจุด B นะคะ ให้ไปรวมกับเครื่องหมายเท่ากับ ก็คลิก B กับเครื่องหมายเท่ากับ ไปที่เมนูแก้ไข กดชิปค้างไว้ แล้วก็เลือกรวมข้อความกับจุดนะคะ ส่วนจุด C นะคะ ก็ให้นำมารวมกับเครื่องหมายมากกว่านะคะ แล้วก็ไปที่เมนูแก้ไขนะคะ กดรวมข้อความกับจุด อ่า โอเค ได้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เพื่อให้ตรงนี้มันสื่อถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนะคะ โดยการคลิกขวาเลือก property นะคะ ไปที่ label อันนี้มันน้อยกว่าใช่ไหมคะ ก็ตั้งชื่อว่าเป็น less นะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้มันเท่ากับใช่ไหมคะ ก็ตั้งชื่อว่า equal คลิกต่อเนื่องได้เลยนะคะ ตรงนี้มากกว่าก็ตั้งชื่อเป็น greater than เออ อันนี้ตั้งเป็น less than ดีกว่านะ จะได้สื่อถึงว่าเรากำลังพูดถึงอะไร อ่า นะคะ เพราะนั้นเรามี สาม ตัวนะคะ less than equal to แล้วก็ greater than สาม ตัวนี้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เราจะทำการวัดนะคะว่าวงกลมวงนี้เนี่ยมันมีรัศมีเท่าไหร่ ซึ่งรัศมีของวงกลมวงนี้นะคะ ก็เกิดมาจากส่วนของเส้นตรงตรงนี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคลิกส่วนของเส้นตรงนะคะ แล้วก็วัดความยาวออกมา อ่า เราได้ว่าส่วนของเส้นตรงนี้นะคะ มีความยาวเท่านี้เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อเป็นรัศมี เป็น radius ไปนะคะ จะได้จำง่ายๆ จากนั้นนะคะ ขออนุญาตเรียกจุดศูนย์กลางของวงกลมวงนี้กลับคืนมานะคะ ที่เราซ่อนเอาไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ขออนุญาตตั้งชื่อนี้ ตั้งชื่อเจ้าจุดนี้นะคะ ตั้งชื่อจุดศูนย์กลางของวงกลม สมมุติว่าเป็นจุด F นะคะ จากนั้นเราจะวัดนะคะ ระยะทางจากจุด A ไปจุด F ก็คลิก A F ไปที่เมนูการวัดเลือกระยะทางได้ระยะทาง เอ เอฟ ออกมานะคะ วัดระยะทาง บี เอฟ วัดระยะทาง บี เอฟ ออกมา วัดระยะทาง ซี เอฟ วัดระยะทางออกมา นะโอเค อันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ซ่อนไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาหนึ่งฟังก์ชันไปที่เมนูจำนวนเลือก new function นะคะ ฟังก์ชันที่เราจะสร้างนะคะ ก็คือ square root signum radius ลบด้วย x กดตกลงนะคะ ได้ฟังก์ชันขึ้นมา เมื่อได้ฟังก์ชันนี้เสร็จเราจะทำการคำนวณฟังก์ชันนี้นะคะ โดยเปลี่ยนค่า x เป็น สาม ค่าตรงนี้นะคะ ก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณนะคะ คำนวณอะไร คำนวณ f ของ เอ เอฟ คำนวณ f ของ บี เอฟ คำนวณนะคะ f ของ ซี เอฟ ทีนี้เราลองดูว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีผลเป็นอะไรนะคะ ถ้าจุด A เคลื่อนเข้าไปอยู่ในวงกลมมันจะมีค่าเป็นหนึ่ง เห็นไหมคะ ถ้าจุด B เคลื่อนเข้าไปอยู่ในวงกลม เจ้าตัวนี้จะมีค่าเป็นหนึ่งนะคะ ถ้าจุด C เคลื่อนเข้าไปอยู่ในวงกลม เจ้าตัวนี้จะมีค่าเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาเปลี่ยนชื่อสามชื่อตรงนี้นะคะ เปลี่ยนชื่อสามชื่อตรงนี้เพื่อให้ง่ายต่อการที่เรากำลังจะดูว่าเรากำลังทำอะไรนะคะ เปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็คือ A in circle ก็คือจุด A ไปอยู่ในวงกลมนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น B in circle ส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น C in circle เพื่อบอกเราว่าแต่ละตำแหน่งตรงนี้มันหมายถึงอะไรนะคะ A in circle เห็นไหมคะ A in circle ก็มีค่าเป็นหนึ่ง B in circle B in circle ก็มีค่าเป็นหนึ่งนะคะ C in circle C in circle ก็มีค่าเป็นหนึ่งนะคะ โอเค จากนั้นเราเริ่มแล้วค่ะ จากตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าค่า A มันมากกว่าค่า B แสดงว่าถ้า C in circle ต้องเป็นจริง ใช่ไหมคะ C in circle ต้องแสดงว่ามันถูกต้อง แต่ถ้า A ไปอยู่ใน cycle ต้องผิด B ไปอยู่ใน cycle ก็ต้องผิด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเงื่อนไขที่จะต้องแสดงผลอยู่ทั้งหมด เก้า เงื่อนไขด้วยกัน โดยเงื่อนไขนั้นเนี่ยจะดูอยู่สองอย่างคือ เครื่องหมายที่จะต้องตอบคืออะไร กับจุดไหนไปอยู่ในวงกลม เราจะเชื่อมสองอย่างนี้ด้วย operation and ใช่ไหมคะ คือต้องจริงทั้งคู่ คือถ้า ถ้าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า จุด A ก็ต้องไปอยู่ในวงกลม จึงจะจริง ถ้า A มันน้อยกว่า B แล้วเท่ากับหรือ B เนี่ยไปอยู่ใน cycle ก็ต้องไม่จริง หรือเครื่องหมายมากกว่าไปอยู่ในวงกลม เจ้า C ไปอยู่ในวงกลมก็ต้องไม่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการเชื่อม สอง เงื่อนไขนี้ด้วย operation and วิธีการเชื่อมด้วย operation and ก็คือการจับเอามันมาคูณกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำแบบนี้นะคะ ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ สิ่งแรกที่เราจะคำนวณก็คือ A in cycle คูณกับ less than ตัวแรกนะคะ แล้วก็คำนวณ A in cycle คูณกับ equal to คำนวณ A in cycle คูณกับ greater than แล้วก็ทำแบบนี้ไปจนครบ เก้า เงื่อนไขค่ะ โอเค เมื่อเราทำครบ เก้า เงื่อนไขนะคะ เราจะแยกตรงนี้นะคะ ออกมาเป็น สาม กลุ่มนะคะ จะแยกออกมาเป็น สาม กลุ่ม ก็คือตามนี้นะคะ เลือกตัวนี้ออกมาก่อนตัวแรกนะคะ แล้วก็เลือกตัวนี้นะคะ ก็คือเลือกที่มันเป็น less than นะคะ กด shift enter ทีนี้ดึงเอา equal to ออกมา ก็เลือก equal to ให้หมดนะคะ กด shift enter นะคะ ส่วน greater than ก็ทำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมี สาม กลุ่ม สาม กลุ่มนะคะ นี่ สาม กลุ่มแบบนี้นะคะ ทีนี้ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนให้ A นั้นน้อยกว่า B ก่อนนะคะอ่ะตอนนี้นะคะ ค่า A น้อยกว่าค่า B แสดงว่าถ้าจุด A เข้าไปอยู่ในไซเคิลมันต้องจริงถูกไหมคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะกลายเป็นจริง ตรงนี้จะเป็นหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เพราะนั้นเราก็ลงจุดอิสระหนึ่งจุดนะคะ สมมุติว่าเป็นจุด G นะคะ จากนั้นก็ให้เลื่อนขนานจุด G นะคะ เลื่อนขนานจุด G ด้วยการคำนวณตรงนี้นะคะ นะคะ จากนั้นเราจะนำจุดนี้ไปรวมกับข้อความที่เราต้องการแสดงอ่ะเพื่อง่ายๆนะคะ ขออนุญาตแสดงข้อความสองข้อความคือเอาง่ายๆก่อนละกันนะ คือถูกกับผิดนะคะ ใครอยากจะไปเปลี่ยนข้อความอะไรก็ตามสบายเลยนะคะ อันนี้เอาง่ายๆ ถูกกับผิดนะคะ ถ้าจุด A เข้าไปอยู่ในไซเคิลแบบนี้ และเครื่องหมายนี้ก็เป็นเครื่องหมายที่ถูกด้วยนะคะ ก็แสดงว่าเราต้องนำข้อความถูกมารวมกับจุดนี้นะคะรวมเข้าไปนะคะนี่นะคะ มันก็จะเกิดว่าโอเคถูก แต่ถ้า B เข้าไปอยู่มันต้องเป็นยังไงคะ มันต้องผิดไหมคะ เพราะนั้นก็เลื่อนขนานนะคะ เลื่อนขนานจุด G ด้วยค่าต่อมาเลยค่ะ ตัวนี้เลยนี่แล้วก็นำจุดนี้มารวมกับผิดค่ะ อ่าเห็นไหมคะ ผิดแล้วนะ จากนั้น ถ้าเอาจุด C เข้าไปก็ต้องเป็นไงคะ ก็ต้องผิดเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลื่อนขนานจุด G นะคะ ด้วยค่านี้เลย แล้วก็นำตัวนี้มารวมกับข้อความว่าผิดนะคะ อ่ะเพราะนั้นเราจะเห็นแล้วนะคะว่าถ้าใส่จุด A เข้าไปลบสิบน้อยกว่าลบหกจริง เห็นไหมคะ แต่ถ้าใส่เครื่องหมายเท่ากับต้องไม่จริงนะคะ ใส่เครื่องหมายมากกว่าก็ต้องไม่จริง อ่า ทีนี้ลองให้มันเท่ากันบ้างนะคะ สมมุติว่ามันเท่ากัน ขออนุญาตเปลี่ยนให้มันเท่ากัน ถ้ามันเท่ากันก็แสดงว่า B เข้าไปอยู่ในนี้ต้องจริงเห็นไหมคะ นี่เป็นหนึ่งเซนติเมตร เพราะนั้นเราก็จะเลื่อนขนานนะคะ จุด G ด้วยค่านี้ค่ะ อ่า ข้อความนี้ต้องจริงใช่ไหมคะ ก็นำจุดนี้มารวมกับข้อความว่าถูกนะคะ แต่ถ้าจุด A เข้าไปต้องไม่จริง เพราะนั้นเราก็จะเลื่อนขนานจุด G ด้วยค่านี้ แล้วก็นำจุดนี้มารวมกับข้อความว่าไม่จริงหรือว่าผิดนะคะ จากนั้นถ้า C เข้าไปก็ต้องไม่จริงเหมือนกัน ก็จะเลื่อนขนานจุดนี้นะคะ ด้วยค่านี้ แล้วนำค่านี้นะคะ มารวมกับข้อความว่าผิดนะคะ อืม เราจะเห็นว่าถ้าใส่เครื่องหมายน้อยกว่าไม่จริง ใส่เครื่องหมายเท่ากับเป็นจริง ใส่เครื่องหมายมากกว่าไม่จริงนะคะ อ่ะ ดูสุดท้ายค่ะ ในกรณีที่ A นั้นมากกว่า B บ้าง อ่า A มากกว่า B แสดงว่าอันนี้ต้องจริงใช่ไหมคะ อันนี้ต้องจริง ก็คือต้องเครื่องหมายมากกว่าจริง เราก็เลื่อนขนานนะคะ เลื่อนขนานจุด G ด้วยค่านี้ค่ะ แล้วก็นำจุดนี้มารวมกับข้อความว่าถูกนะคะ แต่ถ้าใส่เครื่องหมายน้อยกว่าต้องไม่จริง ก็เลื่อนขนานจุดนี้ด้วยค่านี้เลย แล้วก็รวมกับข้อความว่าไม่จริงหรือว่าผิดนะคะ ถ้าใส่เครื่องหมายเท่ากับไปนะใส่เครื่องหมายเท่ากับไป ก็ไม่จริงเหมือนกัน ก็เลื่อนขนานด้วยค่านี้ แล้วก็รวมกับข้อความว่าผิด จากนั้นถ้าเราลอง animate ค่า อ่า ลองดูนะคะ หนึ่ง กับ สี่ ถ้าเราใส่เครื่องหมายเท่ากับก็ผิด ถูกไหมคะ ถ้าเราใส่เครื่องหมายมากกว่าก็ผิด แต่ถ้าเราใส่เครื่องหมายน้อยกว่าจะเป็นถูก เห็นไหมคะ ลองใหม่นะ อ่า อันนี้ถ้าเราใส่เครื่องหมายน้อยกว่าผิดนะ ถ้าเราใส่เครื่องหมายเท่ากับก็ผิดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใส่เครื่องหมายมากกว่าก็จะเป็นถูก เห็นไหมคะ นี่ก็คือหลักการในการสร้างนะคะ ส่วนถ้าจะทำให้เป็นสำเร็จรูปในลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องไปทำ ปุ่มซ่อนแสดงนะคะ ปุ่มการนำเสนอนะคะ อันนี้ก็ไปลองศึกษาต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้คลิปมันก็จะเริ่มยาวแล้วแค่นี้ก็จะเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะคะ เป็นหลักๆแล้วนะคะ ที่เหลือก็คือเป็นเรื่องของการซ่อนแสดงว่าเราต้องการจะให้มันแสดงอะไรไม่แสดงอะไร อันนี้ก็ไปลองศึกษาหรือว่าลองทำต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครติดปัญหาตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาถามที่เพจ NuPenDekDee ได้นะคะ หรือจะทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะสำหรับเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะในการสร้างสื่อการสอนสำหรับใครหลายๆคนนะคะ อย่าลืมนะคะ หากชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ที่ช่อง NuPenDekDee นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ